คู่สุดท้ายแล้วสำหรับอีเวนต์นี้วันสุดท้ายคู่สุดท้ายแล้วนั่นคือรอบชิงของเรานั่นเองตอนนี้จะเหลืออยู่2คนสุดท้ายแล้วเหลือน้องเปอร์กับน้องเบิร์ดเอาคนแรกน้องเปอร์ขอเสียงกับน้องเปอร์หน่อยครับใครเชียร์น้องเปอร์
ครับขอให้คู่ต่อสู้ทำเต็มที่ครับผม
คู่ต่อสู้ทำเต็มที่ครับผมอีกหนึ่งคนเป็นน้องเบิร์ดขอเสียงกับน้องเบิร์ดนะครับ
คิดอะไรไม่ออกแต่ว่าเดี๋ยวรู้กัน
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ โอเคผมไกด์นะครับรับหน้าที่ผู้ตัดสินที่หนึ่งน้องโอมรับหน้าที่ผู้ตัดสินที่สองกติกา no gap no no comply no bullet pressure เตะได้หนึ่งครั้ง ต่อสู้ด้วยสปิริตมีน้ำใจนักกีฬาครับผม จับมือแล้วก็โรชัมโบ เปิดก่อนได้เปรียบตรงนี้บอกเลย เปเปอร์ได้เปิด มาครับเริ่มแล้ว อ้าว Kickflip คู่นี้ก็ขาขวาทั้งคู่นะดูง่ายดูง่าย kickflip จะตามกันทันทุกท่านะ เหนียวทั้งคู่สไตล์เหนียวทั้งคู่ fakie flip ครับ ตามได้ ก็ ผมมือได้ครับ อ้าว double flip อ้าว ว้าว อ้าวเปลี่ยน switch backside ผมว่าไง ไปที่โอมบอก โอเคได้ switch frontside
แต่กูมึงไม่เปิดแบบนี้
เป็น front pop ครับ
แต่กูมึงไม่เปิดแบบนี้นะ
เฮ้ย now switch pop เออ switch kick front อ้าวสามเท่า มันคู่นี้ อ๋อเปลี่ยนเซิร์ฟเบิร์ด อ๋อ Big speed เอา4 เท่า ตามมาเสมอสุดมันครับ Speed ครับ อ้าวได้หนึ่งครั้งครับป้าครับอยากให้ป้าหน่อย โอเค น้องเบิร์ดนะครับ
โอ้
เย้ ยินดีกับน้อง
กสวิตหาน่ะ
ไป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 
กสวิตหาน่ะ
น้องเปิ้ลก็ต่อสู้ได้
เพื่อนเพื่อนอยากกินเบียร์อะไรครับ
สมศักดิ์ศรี
เนี่ย
จัดมาดิ
แดมโบ
หวานเจี๊ยบ 89 กว่าล้านอ่ะ
แจกรางวัลรอบที่3นะครับน้องที่3เป็นน้องแทนโอเค
เย
รอบที่ 3ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับของรางวัลก็เป็น
้
เงิน500 บาทครับผมขอเสียงปรบมือให้แทนนะครับ แล้วก็ grip tape จากไทยฮาร์ดแวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์อีก1ชิ้นนะครับจากไทยฮาร์ดแวร์ขอบคุณพี่ปีเตอร์ด้วยนะครับสำหรับที่2ก็ได้แก่น้องเปเปอร์ครับผม ขอเสียงให้เปเปอร์หน่อยวันนี้ก็เรียกว่าต่อสู้ได้สมศักดิ์ศรีสำหรับคู่ชิงในวันนี้ครับเงินรางวัล 1,500 บาทครับ แล้วก็ของรางวัลจากไทยฮาร์ดแวร์มี grip tape แล้วก็ ฮาร์ดแวร์อีกหนึ่งชิ้นนะครับผม โอเคยินดีกับเปเปอร์ด้วย ผู้ชนะในซีซั่นนี้นะก็เป็นน้องเบิร์ดครับผม ขอเสียงปรบมือให้น้องเบิร์ดอีกรอบหนึ่งต่อสู้กันมาทั้งหมดตั้งแต่4 สัปดาห์
โคตรมัน สนุกมากเลยครับผม คิดออกแค่นี้เลย
เมมเต็มเฉย
โคตรมัน โอเค 3,000 บาทครับผมเงินรางวัล 3,000 บาทแล้วก็ ของรางวัลจากไทยฮาร์ดแวร์ครับเป็น grip tape เป็นแก้วเก็บความเย็นจากไทยฮาร์ดแวร์แล้วก็เป็น ฮาร์ดแวร์นะครับผมขอเสียงปรบมือให้เบิร์ดอีกหนึ่งรอบครับ